สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ เก่งลายฟอนต์อักษรซ่านะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะพาไปทำสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ ชู สามนิ้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปแอป Pixel Lab ก่อนนะครับ อ่า โอเค เราก็ไปกดตรงนี้ขวาขวามือนะครับ ข้างภูกันนะครับ อ่า กดปุ๊บนะครับ ให้เราไปกดเปลี่ยนนะครับ อ่า เลื่อนลงมาข้างล่าง อ่า โอเค เราก็จะยาวๆไปเลยนะครับ ก๊อปออกมานะครับ แล้วก็กลับหัวนะครับ ให้เป็นนิ้วนะครับ เปลี่ยนเพลงแล้วก็เบาหน่อยนะครับ อ่า เบาหูนิดนึง <laughs> เราก็จะก๊อปนะครับ ก๊อปออกมาให้มันครบนิ้วนะครับ อ่า ส่วน นิ้วก้อยนะครับ เราก็จะให้มันเล็กนิดนึงนะครับ ให้มันสั้นกว่านิ้วอื่นๆนะครับ อ่า ส่วนตัวสั้นๆนี้ผมจะเอาไว้ทำหัวแม่มือนะครับ อ่า ครึ่งวงวงกลมเนี่ยผมก็จะเอาไว้ทำฝ่ามือนะครับ ก็อีก ส่วนครึ่งวงกลมอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมจะเอาครึ่งวงกลมทั้งสองครึ่งนะครับ มาประกบกันนะครับ เพื่อจะให้ได้ฝ่ามือนะครับ ถ้าเป็น วงกลมเนี่ยมันจะเป็นวงรีนะครับ อ่า มันจะเป็นวงรีมันจะไม่ สวยนะครับ อ่า คือนี่ทำทำให้ดูแบบตั้งแต่เริ่ม ต้นเลยนะครับผมไม่ได้ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเอามาประกอบนะครับ อ่าก็เห็นนะครับว่าผมเอาครึ่งกลมครึ่งกลมมารวมกันนะครับผมไม่ได้ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้นะครับอ่าผมทำให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะครับ รูปภาพนี้นะครับถือว่าเป็นที่ฮิตสุดๆนะครับเป็นที่นิยมชื่นชอบในกลุ่มของคนรักประชาธิปไตยนะครับอ่า แล้วก็เป็นที่นิยมของคนส่วนใหญ่ด้วยนะครับ คือที่เห็นเป็นรูป ครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ นิ้วนะครับผมก็จะมารวมกันนะครับมารวมกันเป็น หัวแม่มือนะครับ อ่าหัวแม่มือหัวนี้แม่มือของเรานี่เองนะครับแล้วก็ส่วนครึ่งวงกลมนั้นก็จะเป็นให้เป็นตรงอุ้งหัวแม่มือนะครับอ่าคอยดูกันนะครับ ส่วน ขอบสีดำนะครับเราจะไปใส่ขอบสีดำตอนที่เราผสมหรือว่าตอน เรารวมกันเสร็จแล้วนะครับ พอได้ตรงนี้แล้วพอได้ตรงนี้แล้วเราผมก็จะก๊อปมาอีกตัวหนึ่งนะครับเอามาประกอบกันนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าครึ่งวงกลมเลยเนี่ยมันก็ดูจะไม่สวยนะครับแล้วก็ครึ่งกับครึ่งนะครับมาประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนท่านใดรับชม คลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับอ่าหรือว่าภาษาอังกฤษเขาก็จะบอกว่ากด subscribe sub subscribe อ่า แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ครับเราก็จะไปฟังเพลงประกอบไปด้วยนะครับมันมันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อย่าลืมนะครับ ชมคลิปนี้จบนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับรับชมคลิปผม ก่อนใครนะครับ สำหรับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ